คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ด Channel มาแล้วเลขเด็ดคุณมนต์สิทธิ์ คำสร้อย ใจดีแจกเลขเด็ดให้แฟนๆเป็นประจำทุกงวดสำหรับนักร้องลูกทุ่งชื่อดังคุณมนต์สิทธิ์ คำสร้อยและก่อนจะถึงการประกาศรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 16 ตุลาคม 2563 ที่จะถึงนี้งานนี้คุณมนต์สิทธิ์ก็ไม่พลาดครับที่จะเผยแพร่เลขเด็ดในลอตเตอรี่ของตนอีกเช่นเคยครับงานนี้คอหวยแห่ส่องเลขเด็ดกันรัวๆเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับ ล่าสุดคุณมนต์สิทธิ์ คำสร้อยได้โพสต์ภาพลอตเตอรี่พร้อมทั้งระบุข้อความว่ามี 11 ชุดซื้อเบาๆพอหอมปากหอมคอนะครับอย่าซื้อมาก 1 2 9 9 8 9 9 1 9 1 9 9 เลข 9 ยังปักหลักอยู่ที่เดิมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมงานเท่านั้นที่ได้ตังเห็นก็บอกว่ามี 11 ชุดนะครับเลข 9 ยังปักอยู่ที่เดิมครับเราไปดูลอตเตอรี่ของคุณมนต์สิทธิ์ คำสร้อยกันครับว่าจะมีเลขอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวแอดเขียนให้ดูนะครับท้าย 2 ตัวลอตเตอรี่ของคุณมนต์สิทธิ์ คำสร้อยนะครับ ฉบับแรกนี่เป็น 39 นะครับ 39 ครับ ฉบับต่อมาเป็น 26 นะครับ 26 ฉบับต่อมาเป็น 52 ครับ 52 ก็ 01 แล้วก็ 8 6 6 3 2 3 4 9 7 3 2 9 แล้วก็ 75 ครับนี่ครับแต่ละฉบับครับดูเลขครับแต่เลขคุณมนต์สิทธิ์ที่โพสต์ลงไปนะครับเดี๋ยวแอดเขียนให้ท่านผู้ชมนะครับได้แก่ 1 2 9 9 9 8 9 9 1 9ครับบอกว่าเลข 9 นี่มาอยู่นะครับปักหลักอยู่นะครับท่านผู้ชมก็ใช้เป็นแนวทางได้นะครับในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ 16 ตุลาคม 2563 ที่จะถึงนี้นะครับงั้นก็ขอขอบคุณที่มาจากมนต์สิทธิ์ คำสร้อยและก็ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมท่านจงโชคดีมีชัย ในวันที่ 16 ตุลา 63 ทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ